ท่านผู้ชมกันด้วยนะครับมันก็อยู่ในช่อง Free Fire Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะไม่พูดอะไรเยอะนะเนี่ยผมจะมาสอนขึ้นกังหันลมบนโซนฟรีสไตล์พูดคุยกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปนะครับ เดี๋ยวเอาแรก อันนี้ถ้าเป็นอันนี้นะครับ ต้องใช้คาตานะเพิ่มความเร็วด้วยนะครับ
อะไร
ต้องเอาหุ่นแบบ หุ่นจอ โอเค ขึ้นอันนี้กันเลย เดี๋ยวผมจะไม่พูดแล้วนะครับ
เรื่องหัวอยู่ไหน
ขึ้นมานะครับทุกคนจะดูแล้วก็ทำตาม
ก่อนนะ
ทำแบบนี้เลย
ไม่ตอนรีบๆมากมันก็เลย ข้าวอะไม่ได้นะมันก็ เนี่ยมันฝนตก เนี่ยเมื่อเช้า
ตรงนี้ขึ้นตรงนี้
ไป เออไปยังไง ได้อยู่ที่ห้องทุ่งเลย
ตรงนี้ครับให้มันอยู่ตรงแดงกับขาวตรงนี้ ให้เราหันหน้ามาทางนี้แล้วก็กระโดดขึ้นมา เฮ้ย ผมกดวิ่งอีก เอาละครับ เอา เฮ้ย คนไปเลยอยู่ตรงนั้น เดี๋ยว ประมาณนี้ แล้วก็ไปจึ๊บเลย ได้แบบนี้ครับ กระโดดขึ้นมา แล้วก็เอาหุ่นจอมยุทธนะครับมาแบบนี้ ข้างใต้นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ให้หุ่นจอมยุทธหัวมันออกมานะแบบนี้ แต่ว่าให้มันออกมานะเดี๋ยวมันจะไปชนกับตรงนี้ เอามันขึ้นนี้ได้นะแล้วกระโดดขึ้นมาเรื่อยๆเลย ตรงนี้ทุกคนอาจจะหัวร้อนหน่อยนะครับแต่ผมทำมาเยอะแล้วนะครับให้เรากระโดดมาตรงนี้เลยตรงไม้ตรงยาวๆเนี่ย ให้เราถ่ายไปเรื่อยๆตรงนี้ แล้วหันมา ชึบ ชึบ มันจะได้แบบนี้ชึบ ถ่ายได้แล้ว แล้วข้างบนนี้ก็จะมีที่ถ่ายรูปด้วยนะครับ แบบนี้เลย เดี๋ยวคราวหน้านะผมจะ คราวนี้เลยแล้วกันนะครับจะขอหากล้องอยู่ดีๆกัน นี่ครับ ถ้าเราอยากจะเอากล้องไปใช้ที่ไหนให้เรามาอยู่ตรงกล้องนี้แล้วกดก่อนนะครับแล้วเราจะไปใช้ที่ไหนก็ได้ กล้องนี้ผมก็อยากขึ้นไปเหมือนกันนะ
แม่ก็เอา ไม่ยอมให้
ดูว่า
น้องไม่มาแต่เช้าเลย
เดี๋ยวผมจะลอง ขี่มันดูนะครับ
ยังดีนะฉันทำอันนี้เสร็จแล้ว
ผมก็อยากจะเห็นนะครับว่ามันสามารถวายตก
ฉันทำเอาไปอันนี้เสร็จแล้วไม่ไหนไม่ได้ทำ
ขึ้นมา
ล้างป่าล้างถนนเรียบร้อย
สามารถให้ใครขึ้นมาก็ได้ครับ มันมาก
น้ำไส้มันก็ไม่
แต่ว่าถ้ามันอยู่ตรงนั้นมันจะติด ต้องขยับเข้าไปแบบนี้ แล้วก็ขึ้นมาบน แบบนี้ มันดูนะปุ๊บขึ้นมาบนไม้นี้ เนี่ยขึ้นมาได้แหละ
เมื่อก่อน
แบบนี้
ชามต้องเฝ้าหลาน
นี่
ผมต้องไปซื้อข้อเดี๋ยวพรุ่งนี้เงินสวัสดิการออกนะ
เอ้ย
มันจะให้นมกินน้ำมัน
จะลองมาดูนะ แล้วก็
ไม่กิน
วายล่วง คลิปนี้นะครับก็มีประมาณนี้นะครับ อุ้ยอยู่บนหัวเขาพอดีเลย ประมาณนี้เลย แต่ว่ามันขึ้นง่ายนะเห็นไหมถ้าเรากดใช้เป็นหนึ่งทีแล้วเราสามารถเอาเห็นไหมมันจะมีกล้องอยู่ตรงนี้ค่ะไอ้ผมเอาที่เนี่ยมันจะมีกล้องอยู่ตรงนี้แล้วสามารถเอาไปใช้ได้ทุกที่เลยนะครับ
อ้าวหมดกัน
เดี๋ยวจะเอาไปใช้ให้ดู ลืม นี่เลยนะครับแต่คนอื่นก็จะมองเห็นนะครับแต่เราจะมองไม่เห็นเพราะกล้องเราอยู่บนนู้นเลยนะครับ มันเป็นกล้องวงจรเลยนะ เดี๋ยวผมจะมาสอนขึ้นทั้งหมด กี่จุดดี
อ้าว
ขึ้นประมาณ
คำเดียวเลิกกัน
8 สถาน
ไม่ใช่ทั้งนั้นเลยไก่
ไม่บอกนะว่ามีกี่จุด จุดที่2อยู่ตรงนี้ครับ ให้เรามาตรงข้างหลังข้างอันนี้นะครับให้เราวิ่งไปกระโดดจุ๊บ แล้วก็ให้เดินมาถ้าเราวิ่งมันจะเร็วนะ มาก แล้วเราก็กระโดดไปกระโดดไปกระโดดไป เดินกระโดดเดินกระโดดเดินกระโดด กว่ามันจะได้นะครับ ลองเข้าไปในนี้ดู เอาไปเต้นดิ เยี่ย มีคนมาแล้ว มาแล้ว ขอใช้ก้าวด้วยนะ ใช้ผู้หญิงไม่เป็นไร อุ้ยตาย ไม่เป็นไรครับ โดด มันก็จะสปอยแค่นี้
อยู่ไปเล่นกัน ฮะ
โอ้ยกินน้ำยัง
ไปเล่น ไอ้โจ๊กกูนี่
เนี่ยแมวขนมมาแล้ว ขนมมา ขนมมาแต่เมื่อวานมันนี้
ไปเล่น
แต่เดี๋ยวพี่จะไปเล่นน้ำอดยิงปืน
ไปชาร์จดิ
เห็นไหมครับ
จ้าชาร์จที่หน่อย
ทำไมหมดแล้วล่ะ ที่ชาร์จมึงอยู่ไหนล่ะ คอมพิวเตอร์ใช้ได้ไหมล่ะ
เห็นไหมครับเราก็สามารถ ใช้กล้องได้ตรงไหนก็ได้เลยนะครับเฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อ ผมได้อยู่ในดานเขาแล้วแต่ผมอยู่ในนี้ผมก็เลยมองเห็นเป็นแบบนี้ แต่มันก็สามารถเอาไปใช้บนไหนก็ได้เลยนะครับ เห็นไหมดีมากเลย งั้นเดี๋ยวผมจะมาสอนลากหัวเลยด้วยเลยกันแล้วนะครับ ทั้ง ปืนพวกนี้นะครับตระกูลพวกนี้แล้วก็เดี๋ยวผมจะเอา Desert ไปให้ทุกคนดูนะครับ บาย คลิปนี้ก็อาจจะยาวหน่อยเพราะผมจะสอนอะไรบ้าง ให้เราทำแบบนี้ เห็นไหม
ถ้าพวก ผมพูดมั่งนะครับ ถ้าเขาเล่นกับพวกเราอะนะ เขาโคตรโง่
เนี่ยครับ ตรงนี้นะครับ
ถ้าเขาเล่นกับพวกเราอะนะเขา
ถ้าเราบินไปทางนี้นะครับเราบินไปทางนี้ หรือว่าถ้าอ่านผมจะไปดูที่ข้างๆเดี๋ยว อยู่ข้างใน แต่ว่าถ้าเป็นเขาไม่มีให้ลากขึ้นไป ผมจะทำให้ดู เนี่ย ไป ไม่รู้ อุ้ยไม่ทัน ตะกูล อะไรผมใช้ FVD จะกินเรื่องร่างสมบูรณ์ มันอาจจะโดนหรือไม่โดนไม่ได้ แต่มันไม่ตายอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเราเป็น อันนี้แบบ ไม่ใช่ตะกูล อะไร ช่วยฉันดีเสร็จนะ
พี่โยครับนี่ พี่โย
เดี๋ยวผมจะ ลากดีเซลผมจะลากที่ ทุกคนก็อาจจะอยากจะดูว่าผมตั้งค่ายังไงนะครับว่า นะครับ เพราะผม โอเคครับเดี๋ยวผมจะพยายามนะ
เดี๋ยวเราพัง
ผมที่ผมยิงผิดนะผมยิงผิดครับผมที่นี้ ผมยิงตรงไหน แต่ผมคิดว่ามันน่าจะได้มันผมเอาไปที่ดูนะครับ เพราะว่าผมใช้อยู่ต่อหน้ากล้องนี้มันจะไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ อัดคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับเล่นด้วยกันนะครับ กับเพื่อนผมที่บ้านนะครับ วิธีการตั้งค่านะครับหนึ่ง การตอบสนองนะครับให้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างไร เอามา อยู่ในกระเป๋า การตอบสนองนี่ตามนี้เลย สามารถยิงได้ง่ายมาก สำหรับ Desert แล้วก็ตะกูลอะไรพวกนี้ครับใช้ได้หมดเลยนะ คุณจะเป็นการของเรา แค่นี้
Don't underestimate me.
คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ
Don't underestimate me.
ถ้าใครอยาก ให้ผมนะครับ สอนขึ้นอะไรครับ คอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปเลยนะครับ
พี่เขาเอาอย่างนี้ดีกว่า
ผมจะพาไปดูนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ไว้แล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ